ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการใช้เข่านะคะ การใช้เข่านะคะจะมีทั้งหมด ห้า ท่านะคะ ท่าแรกนะคะจะเป็นเข่าตรง เข่าเฉียง เข่าตัด เข่าโค้ง แล้วก็เข่าลอยนะคะ เราจะมาเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะ นักเรียนตั้งการ์ดนะคะ ตั้งการ์ดนะคะ ไปเข่าตรงนะคะ เข่าตรง ตรงขึ้นมานะคะ เข่าตรงนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ เข่าตรงนะคะ เราจะเหยียดปลายเท้าตึงนะคะ เราจะไม่ตั้งปลายเท้าอย่างนี้นะคะ จะเหยียดปลายเท้าตึง พยายามให้ตรงนี้ดึงตรงนี้ชิด อ่า ชิดหน้าขาเรา ชิด อ่า หลังขาให้เรา ให้ชิดให้ได้มากที่สุดนะคะ นักเรียนเข่าตรงนะคะ ใช้แรงเข่าตรงนะคะ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ อ่า เราต้องเหยียดขาด้วยนะคะ เหยียดขาเข้าพุ่งเข้าไปตรงๆนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เข่าตรง เข่าตรงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็น เข่า ตัดนะคะ เข่าตัด เข่าตัดนะคะ ก็จะ อย่างนี้นะคะ เข่าตัด อ่าทำให้ดูใหม่นะคะ เข่าตัดนะคะ เข่าตัดก็จะเป็นตัดแบบนี้นะคะ จะเป็นเข่าตัดนะคะ จะมาในลักษณะนี้นะคะ บิดลำตัวนะคะ เข่าตัดนะคะ บิดลำตัวนะคะ เข่าตัดนะคะ นี่เข่าตัดนะคะ ต่อไปจะเป็นเข่าเฉียงนะคะ เข่าเฉียงนะคะ อ่า นักเรียนดูเข่าเฉียงนะคะ เข่าจะเฉียงขึ้นมานะคะ เข่าเฉียงจะเฉียงขึ้นมาบิดลำตัว จะเฉียงขึ้นมาทางท่านี้นะคะ อ่า ดูเข่าเฉียงใหม่นะคะ เข่าเฉียงค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ จะเป็นเข่าโค้งนะคะ เข่าโค้ง อ่า เข่าโค้งนะคะ จะเป็นท่านี้นะคะ เข่าโค้ง อ่า นักเรียนดูใหม่นะคะ เข่าโค้งจะเป็นท่านี้นะคะ จะขึ้นจากข้างล่างขึ้นไปนะคะ โค้งมาแบบนี้นะคะ จะขึ้นข้างล่างขึ้นไปโค้งมาแล้วบิดเอวต่ำลงมานะคะ นี่นะคะ เข่าโค้ง อ่า เข่าโค้งได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่ห้านะคะ จะเป็นเข่าลอย อ่า เข่าลอยนะคะ เข่าลอยก็จะ ยกขาข้างนี้ขึ้นก่อนนะคะ เข่าลอยแล้วก็ยกกระดก ขาข้างขวาค่ะ ข้างที่เราจะเข่านะคะลอยขึ้นมาสูงๆนะคะ อย่างนี้นะคะ เป็นการส่งแรงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เข่าลอย หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เข่าลอยนะคะ จะเป็น ลอยขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เข่าลอย เข่าลอยขึ้นมาสูงๆนะคะอ่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทวนกันนะคะ จะมีเข่าโตเอ่อเข่าตรง เข่าเฉียง เข่าตัด เข่าโค้ง แล้วก็เข่าลอยนะคะ ท่าละสองนะคะ เข่าตรง เข่าตรง ซ้าย เข่าตรง เข่าตรงนะคะ ต่อไปนะคะ เข่าตัดนะคะ เข่าตัด เข่าตัด ซ้ายนะคะ เข่าตัด เข่าตัด อ่า ต่อไปจะเป็นเข่าเฉียงนะคะ เข่าเฉียง เข่าเฉียง อ่า ซ้ายนะคะ เข่าเฉียง เข่าเฉียง ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเข่าโค้งนะคะ เข่าโค้ง นะคะ เข่าโค้ง ซ้ายนะคะ เข่าโค้ง เข่าโค้ง อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเข่าลอยนะคะ เข่าลอย เข่าลอย ตั้งแต่เลยนะคะ เข่าลอย ต่อไปนะคะ เข่าลอย เข่าลอย อ่ะ ก็จะครบทั้งหมด ห้า เข่านะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูกับเพลงเลยนะคะ ประกอบกับเพลงค่ะ
On the mix. Mister Rabbit and Mister F R Club Thai on the mix.